สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาติดตามสถานการณ์การรบในพื้นที่ของเบลโกรอดกันอีกเช่นเคย ซึ่งครั้งนี้ยูเครนสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากที่พวกเขาจะสามารถรุกคืบเข้าไปในดินแดนของรัสเซียได้แล้ว ยังมีข่าวใหญ่ที่สร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับฝ่ายรัสเซีย นั่นคือยูเครนสามารถทำลายเฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียได้พร้อมกันมากถึงจำนวน สี่ ลำ โดยแบ่งออกเป็น หนึ่ง เฮลิคอปเตอร์แบบ เอ็ม ไอ แปด จำนวน สอง ลำ และ สอง เฮลิคอปเตอร์โจมตี เค เอ ห้าสิบสอง Alligator อีกจำนวน สอง ลำครับ โดยรวมๆแล้วมูลค่าความเสียหายครั้งนี้ก็สูงถึง หกสิบแปด ล้านปอนด์ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในพื้นที่ของสนามบินลับในเบลโกรอด โดยโดรนตรวจการของยูเครนสามารถค้นหาเป้าหมาย และส่งพิกัดไปยังระบบจรวดไหลลำกล้อง เอ็ม หนึ่งสี่สอง ไอ มา เพื่อทำการยิงโจมตีอย่างแม่นยำ ซึ่งผลลัพธ์ก็คือลูกจรวดตกห่างจากเป้าหมายไปเพียงไม่กี่เมตร บางลูกนั้นเข้าเป้าแบบเต็มๆไปเลย และหลายท่านอาจจะสงสัยว่าถ้าจรวดตกห่างจากเป้าหมายไปประมาณ สามถึงสี่ เมตร ถือว่าพลาดเป้าหรือไม่ คำตอบก็คือไม่พลาดครับ เพราะจรวดลูกปลายของ เอ็ม หนึ่งสี่สอง จะบรรจุเม็ดกระสุนทังสเตนขนาดเล็ก ราวๆ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น ลูก ดังนั้นต่อให้ลูกจรวดตกห่างจากเป้าหมายไปเล็กน้อย แรงระเบิดและสะเก็ดกระสุนก็เพียงพอที่จะสร้างความเสียหายรุนแรงได้ โดยเฉพาะกับเฮลิคอปเตอร์ที่มีเกราะหุ้มแบบบางๆ งานนี้ต้องบอกว่าเสียหายหนักจนไม่สามารถซ่อมแซมได้เลยทีเดียวครับ ด้านรัสเซียพยายามซ่อนเฮลิคอปเตอร์ของตน แต่สุดท้ายก็ถูกโจมตีจนได้ โดยเฮลิคอปเตอร์แบบ เอ็ม ไอ แปด ของรัสเซียถูกใช้ในภารกิจอเนกประสงค์ เช่น ลำเลียงกำลังพล เสบียง และอาวุธยุทโธปกรณ์ไปแนวหน้า ส่วนเจ้า เค เอ ห้าสิบสอง Alligator เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่มักถูกใช้งานในภารกิจการบินคุ้มกัน และโจมตีแนวป้องกันของยูเครน รวมถึงการทำลายรถถังและยานเกราะด้วย การที่ยูเครนสามารถทำลายเฮลิคอปเตอร์ทั้งสี่ลำนี้ได้ ถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดง และจะช่วยให้แนวหน้าของยูเครนมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนตัวแอดมินเนี่ยชอบการดีไซน์ของเจ้า เอ็ม หนึ่งสี่สอง ไฮมามากนะครับ เพราะว่าเป็นระบบจรวดไหลลำกล้องที่ถูกออกแบบมาให้มีน้ำหนักเบา และความคล่องตัวสูง ก็คือมีน้ำหนักเพียง สิบหก ตัน ถ้าเป็นเจ้า เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ นั้นจะมีน้ำหนักมากถึง ยี่สิบห้า ตันครับ นอกจากนี้มันยังสามารถลำเลียงไปได้ด้วยเจ้าเครื่องบินขนส่งอย่าง สี่ร้อยสามสิบ ได้ทำให้สามารถเข้าถึงแนวหน้าได้อย่างรวดเร็ว ส่วนอำนาจการยิงถึงแม้ว่าจะติดตั้งเพียงแค่ หก ท่อยิง การใช้ลูกจรวดแบบ จี เอ็ม แอล อาร์ เอส จะมีระยะยิงอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตร แต่ถ้าหากว่าใช้จรวดแบบ เอ ที เอ เอ็ม เอส จะมีระยะยิงสูงสุดอยู่ที่ สามร้อย กิโลเมตรครับ และถ้าหากว่าประเทศไทยมีระบบอาวุธชนิดนี้มาไว้ในประจำการ แอดมินก็มองว่ามันสะดวกมาก หากว่าเรามีความขัดแย้งนะครับ เราสามารถนำเจ้าอาวุธชนิดนี้ขึ้นเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ ลำเลียงไปยังพื้นที่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็วเลย ส่วนในปัจจุบันไทยก็มีโครงการพัฒนาระบบจรวดไหลลำกล้องอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดี ที ไอ หนึ่ง จี หรือว่าเจ้า ดี ที ไอ Plus ซึ่งเป็นการออกแบบที่ยอดเยี่ยมมาก แต่แอดมินก็อยากจะให้ลดขนาดตัวรถบรรทุกลง เปลี่ยนจาก แปดคูณแปด เป็น หกคูณหก แทน ซึ่งมันจะทำให้ความคล่องตัวนั้นเพิ่มขึ้นสูงมาก อย่างไรก็ตามมันก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ส่วนตัวแอดมินมองว่า หก ท่อยิงมันก็เพียงพอแล้ว สำหรับระยะการยิงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราวกเข้ามาในสนามรบของยูเครนกันต่อ ซึ่งสถานการณ์ล่าสุดในเบลโกรอดกำลังเป็นที่น่าจับตามองมาก กองทัพยูเครนสามารถบุกยึดหมู่บ้านของรัสเซียได้มากถึงสองแห่ง และบีบให้หน่วยป้องกันชายแดนของรัสเซียต้องล่าถอยออกไป แหล่งข่าวทางการทหารได้รายงานว่าฐานยูเครนสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา แม้ว่าช่วงแรกพวกเขาจะสูญเสียทั้งรถถังและยานเกราะไปบ้างแต่วันนี้ยูเครนก็สามารถทำผลงานได้ดีขึ้น โดยสามารถยึดพื้นที่ป่าในเบลโกรอดได้ ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ เหมาะสำหรับสงครามแบบกองโจร มีรายงานจากสื่อและบล็อกเกอร์ชาวรัสเซียที่เปิดเผยว่าพบเห็นกองกำลังของยูเครนเคลื่อนไหวในพื้นที่ป่า และกองทัพรัสเซียกำลังล่าถอย ซึ่งข้อมูลนี้ได้รับการยืนยันจากภาพถ่ายและพิกัดที่แนบมา ทำให้มีความน่าเชื่อถือสูงจากแผนที่ยุทธศาสตร์แสดงเห็นว่ายูเครนพยายามตัดเส้นทางโลจิสติกของรัสเซียในแนวป่า เพื่อป้องกันไม่ให้รัสเซียสามารถส่งกำลังกลับเข้ามายึดหมู่บ้านได้อย่างง่ายๆ และยังมีรายงานว่ารัสเซียสูญเสียรถถังอย่างน้อยหนึ่งคัน จากการโจมตีด้วยโดรนแบบ เอฟ พี วี ของยูเครน แม้ว่าในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา ยูเครนจะสูญเสียรถถัง ยานเกราะ และรถวิศวกรรวมกันประมาณ สี่ คัน ซึ่งถือว่าสูญเสียมากกว่าฝ่ายของรัสเซีย แต่ก็เป็นเรื่องปกติสำหรับฝ่ายบุก ที่จะต้องเสียมากกว่าฝ่ายตั้งรับ อย่างไรก็ตามยูเครนยังคงเดินหน้ารุก และผลักดันรัสเซียออกจากพื้นที่ได้ ตอนนี้มีแนวโน้มว่ายูเครนอาจส่งกองกำลังภาคพื้นดินเพิ่มเติมเข้าไปในพื้นที่เพื่อรักษาความได้เปรียบ และล่าสุดยูเครนยังใช้ขีปนาวุธระยะไกล โจมตีโครงสร้างพื้นฐานของรัสเซีย เช่นสะพาน เป้าหมายของยูเครนก็คือ บีบให้รัสเซียต้องส่งทหารจากครูซเข้ามาช่วยรบในเบลโกรอด ซึ่งจะช่วยชะลอการรุกของรัสเซียในแนวรบอื่นครับสรุปแล้วยูเครนก็สามารถทำผลงานได้ดีในเบลโกรอดนะครับ ถึงแม้ว่ายูเครนจะมีการสูญเสีย แต่ว่าพวกเขาก็สามารถขยายแนวรบ ควบคุมเส้นทางยุทธศาสตร์ และบีบให้รัสเซียต้องล่าถอย ทำให้แนวหน้าของยูเครนแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการโจมตีระยะไกลของยูเครนในดินแดนของรัสเซียกันบ้าง ซึ่งเราพบว่าที่แคว้นคาสโนดาไคลโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียตอนนี้ก็ยังคงไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ ทำให้เกิดความเสียหายอย่างหนักนะครับ มีรายงานว่ารัสเซียพยายามที่จะควบคุมเพลิงมาเป็นระยะเวลาหกวันแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่ประสบผลสำเร็จครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเรามาดูการรบกันในพื้นที่ของยูเครนกันบ้างโดยเฉพาะการสู้รบกันที่เมืองโปคอฟ เพราะว่ายูเครนยังคงสามารถทำผลงานได้ดี โดยสามารถบุกตีโต้กลับกองทัพรัสเซียได้หลายทิศทาง จุดประสงค์ของยูเครนก็คือต้องการตีตัดหลังกองทัพรัสเซีย เพื่อปิดล้อมฐานของรัสเซียเอาไว้ ทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารได้กล่าวว่าหากกองทัพยูเครนสามารถเจาะแนวตั้งรับของรัสเซียและสามารถปิดล้อมกองทัพรัสเซียได้สำเร็จสิ่งนี้จะทำให้ทหารของรัสเซียจะต้องตกอยู่ในอันตรายเพราะว่าพวกเขาจะมีพื้นที่เหลืออยู่เพียงแค่สามสิบตารางกิโลเมตรเท่านั้นดังนั้นยูเครนจะสามารถล้อมทหารรัสเซียได้ในจุดนี้กองทัพรัสเซียอาจจะต้องพิจารณาการถอนกำลังออกจากแนวหน้าในส่วนนี้ครับส่วนตัวของแอดมินมองว่าในปัจจุบันนี้ที่กองทัพรัสเซียบุกไม่ค่อยขึ้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าระเบิดร่อนแบบ ยู เอ็ม พี เค ของรัสเซียถูกยูเครนแจมสัญญาณได้ซึ่งจากภาพที่เราเห็นนี้ถูกถ่ายด้วยโดรนของรัสเซียเองจริงๆแล้วรัสเซียต้องการที่จะโจมตีตึกซึ่งเป็นฐานที่มั่นของยูเครนแต่ก็ถูกทางฝั่งของยูเครนขัดขวางด้วยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ทำให้ระเบิดร่อนของรัสเซียพลาดเป้าไปตกในบริเวณพื้นที่ป่าแทนและด้วยขีดความสามารถใหม่ของยูเครนจึงทำให้ประสิทธิภาพการรุกของรัสเซียลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับส่วนถ้าจะให้นักบินรบของรัสเซียขับเครื่องบินรบแบบซู สามสิบสี่ เข้ามาทิ้งระเบิดธรรมดาใส่ตำแหน่งของยูเครนอันนี้มันก็เสี่ยงเกินไปนะครับเพราะว่ายูเครนเองก็มีระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบแพทริออตที่สามารถสอยเครื่องบินรบของรัสเซียได้ในระยะหนึ่งร้อยกิโลเมตรถือว่าเสี่ยงเกินไปสำหรับนักบินของรัสเซียครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมทหารราบก็เสียชีวิตไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นาย ยานเกราะ สิบแปด คัน รถขนส่งทางการทหาร เก้าสิบแปด คัน รถถัง ห้า คัน ปืนใหญ่สนาม หกสิบเอ็ด กระบอก โดรน หนึ่งร้อยสิบแปด ลำ และระบบจรวดหลายลำกล้องอีกจำนวน สาม ระบบครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับ ก่อนจากกันแอดมินขอฝากทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ